สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาปลูกถั่วดินเป็นมื้อที่สองเลยเด้อค่ะเด้อ ไปกันเลย ปลูกถั่วดินได้นี่เด้อ วิธีการปลูกก็จะเป็นแบบนี้ สองเม็ด นี่เด้อ เดี๋ยวบัดรถไถเพิ่นมาเพิ่นก็ยังสิกบ ปลูกแบบยุคใหม่ ต้องใส่เสียมขุด มื้อนี้ลุยปลูกถั่วดิน จะเป็นแบบนี้เด้อลางอันมันลงหลายก็สิใส่หลาย สองสาม อันหน่อยก็ใส่หน่อย ปีที่แล้วก็ปลูกคือกัน ปีนี้สิปลูกหลายเนี่ยจักหน่อย เบิดเลย เบิดเลย ตรงนี้เบิดเลย ปลูกถั่วดินเบิดเลย เด้อ ไปกันเลย ใส่แก้วบ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มือเลย จุ๊บ นี่ลงหลายแหละ สี่ จุ๊บ เวลารถไถเพิ่นมาเพิ่นก็สิกบ มาเป็นแบบนี้เด้อ มาแล้วก็กบ ไถกบไปเลย เฮาบ่ต้องถม ปึ๊ด เอ้า คือเห็นแล้วในซุม เดี๋ยวบัดจังมาเบิ่งบัดมันออก กบแล้วนี่ก็พอมันออก ออกดอกจักหน่อย เฮาก็มาใส่ปุ๋ย แล้วก็ถมคอ ถมคอนี่หมายความว่า เฮาเอาปุ๋ยใส่เหง้ามัน แล้วก็เอาโกยขี้ดินมาถมพี่น้องเนาะ ก็หมายความว่าถมคอ รอถ่ามัน ให้มันเป็นดอกพู้นเด้ เฮาจึงมาถมอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เฮาต้องปลูกไปก่อน รอให้มันเกิดงอก นี่สาม สาม บางอันก็หลายอยู่ สี่ นี่คือหลายแท้ ปลูกแล้ว ปลูกลำเดียวเพิ่นว่าไปเอาใหม่ หลายเดียวก็ยากกว่าเนาะพี่น้องมันยังหลายกก หลายเหงาก็หลาย หลายหัวหลายหมากแต่ว่า เอ๊ะ นั่นได นี่บ่ ไปสิมึงดู เอาด้านไหน เด้ในมันก็คือได้อยู่ คือมีในอยู่ ใส่ได้ ไป นี่เด้อแบบบาดกบกับสิกบเป็นแบบนี้ กบกับตัวหมองในมันหัน กบไปเลย นี่ กบแล้วก็ไหลขึ้นอีกคือเก่านี่ใส่เลยนี่ มือกบนี่บ่ปันได้ ใส่บัดแล้วใส่บัดแล้วโค้งมาโลด ใส่บัดแล้วแถวนี่ มันยังแต่นอนนี่แหละนี่ มันยังแต่เซิงกบบักฮุงนี่คอยใส่บัดแล้วแถวน่ะ ใส่แล้ว เออ ใส่บัดแล้ว มีแต่ในมันนะขาวออกโลกอยู่น่ะ เป็นเรื่องให้คนกบ มันยังแต่เซิงนี่แล้ว เซิงนี่กับสายไทยกบเบิดได้ผู้มีแต่ในเขาออกโลกอยู่ บ่เรื่องสิ อ่าตอนนี้ละ ต่อไป เห็นบ่ในมัน ได้นี่กระทมบ่ได้ได ออกมามันก็สิหลายในคือว่าแหละ เนี่ย เป็นเรื่องไปละ ไปไปละ เออเอาพี่ละเซิงไปนี่ละ นี่ ไหลไปเลยไหลโดยไถไปเลย ไป สิใส่แถวนี่แหละไปโลดดอนนี่น่ะมันมีเบิดเลย เออ เพิ่นไว้ไถนอดหนึ่งเลยยาพี่น้อง จุ๊บนี่จุ๊บ ปลูกถั่วดินยุคใหม่ นี่ สาม แล้วนี่บ่ต้องใส่ บ่ทันได้ไถ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เด้อ อันนี้เป็นสวนมัน อันนี้สวนถั่วดิน เดี๋ยวบัดมันออกจังสิพาพี่น้องมาเบิ่งเวลากบ สิกบแบบไหน ว่าเป็นเป็นตาได้กินอยู่บ่แบบนี้ กันเลย สายลุยมัก มักลุยลุยไปทุกที่ อย่าเหตุก่อสร้างมาลุยสวนจักหน่อย ปลูกถั่วดิน มาท่านใส่บ่เจ้าบาดอนนี่บ่เจ้าสิไทยล้ำอีกบ่ ดอนนั่นก็ไทยขึ้นมีแต่ในเขาโลกอยู่ ยักดอนใดแน่ เดินตามอันนี้นะ บ่แม่นนั่งขับ อดเอาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้เงินซะก่อนยังซื้อ แบบนั่งขับเหยียบจืดเลย มันคือสิบ่ได้ง่ายดอก ยังจนอยู่ เอ้ย เวลาเฮาใส่เฮาก็สิใส่ร่องตามร่องตามร่องไปนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันใส่ เพราะว่า หญ้ามันยังบ่นั่นอยู่ต้องไถอีกรอบนึง จึงสิได้ใส่อีก มีแต่หน่วยมันไข่ไหลออกทื่อๆ นี่เด้อก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อกบไปแล้วก็เฮาก็สิใส่นี่ รอบต่อไป จึ๊บ นี่ก็ใส่คือรอบต่อไป บางอันก็สามบางอันก็สี่ ถ้าลงหลายเนี่ยก็ ห้าหก เด้อ แล้วเพิ่นก็สิกบมาอีกทีตามหลังหั่นนะ ก็ ใส่เข้าไป สองสามห่างกับระยะประมาณคืบ หรือชาถ่ายางเร็วกะสี่ศอกพุ่นแหละ ยางเร็วกะ ในมันไหลออกบ่ทันเด้ สิห่างอยู่ ถ้าบ่อัน เออตอนเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิกบทับอันนี้ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันสิกายเพิ่นสิ เป็นอันว่าสวัสดีค่ะ